ค่ะก็ ขอสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคนเด้อค่ะ หลังจากห่างหายกันไปหลายมื้อหลายเว็น บ่ค่อยได้ลงคลิปเพราะว่าบ่มีเวลาเนาะ ก็มื้อนี้ป้าก็อีมาเฮ็ดไม้กวาดให้เบิ่งอีกใหม่เด้อค่ะเด้อ <laughs> อีมาเฮ็ดไม้กวาดแฟนซีสีสวยๆสีสันสวยงามให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง อันนี้ค่ะเดี๋ยวไปให้เบิ่งเด้อจ้า นี่ อันนี้ย้อมสีไปแล้วค่ะ ย้อมสีไว้ลายสี <laughs> นี่ ย้อมสีไปแล้วสีเขียว สีเขียวสีสั้นสวยงามสดใสจ้ะ อันนี้สีแดงสีฟ้าจ้ะ อันนี้แดงย้อมเนาะแดงย้อมเป็นนี้อันนี้สีฟ้า อันนี้สีธรรมชาติเด้อค่ะเดี๋ยวป้าก็จับไว้เป็นแบบนี้ จับไว้เป็นแบบนี้แล้วก็ได้มาลงมือเฮ็ดกันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ ก่อนอื่นก็ มาอันเฮ็ดด้ามก่อนเนาะด้ามก็ อีเหยา เบิ่งอยู่ในรูปใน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 โทรศัพท์มันก็คืออีเหยาลายเนาะแต่ที่จริงแล้วมันก็แค่ ซ่องซอกเนาะ ซ่องซอกกับอีไม้ สี่นิ้ว เท่ากับเก้าสิบเซนเด้อจ้ะ เท่ากับเก้าสิบเซนถ้าแปดสิบเซนอีสั้นไปหน่อยนึง แล้วก็มาพาเนาะเอาจุ่มน้ำไว้แล้วก็มาพาค่ะ อันดามอันนี้ก็มีเลกเกอร์ทาอยู่จ้ะ เลกเกอร์ทาให้มันเป็นสีสั้นสวยงามเนาะ การเฮ็ดอันไม้กวาดก็มีวัสดุอุปกรณ์ ที่ว่า อันดับแรกก็คือด้ามเนี่ยเนาะ อันด้ามแล้วก็มีดอกหญ้าเนาะ แล้วก็มีเชือกจ้ะ มีเชือกเอาไว้ถักไว้ซ่านเนาะ สามอย่างเฮ็ดได้แต่ว่า พอเฮ็ดแล้วแล้วเราก็ต้องได้เอาไป อันทา น้ำมันยางเนาะเอาน้ำมันยางผสมขี้สีผสมกันแล้วเราก็มาทาให้มันเหนียวแน่น จ้ะ อันนี้ก็มาเฮ็ดกันเลยเนาะค่ะเนาะ เริ่มเฮ็ดกันเลย แล้วก็ปึ๊บม้วนมาเนาะ ม้วนนี้ อันนี้แล้วเราก็มาจุกกันนี่เนาะ จุกกันนี้เลย แล้วก็เอา แค่มาใส่ แค่นี้มันอียาวปานใดสร้างมันจะให้มันยาวกลายมาทางล่างพี่ก็บ่เป็นหยังจ้ะ แต่ทางน้ำมันเราบ่ต้องให้กลายไล่ยาวลงมาข้างล่างพี่ก็บ่เป็นหยังเด้อค่ะเด้อ มันจะได้โอ๊กบ่เป็นผักดี ดึงปึ๊บ โค้งไป เบิ่งแต่ปลายมันให้มันเท่ากันเนาะ ก็ดึง เป็นสัตว์บ่เนาะเฮ็ดถ่ายคลิปมาช่วย อาจอีย้อนแซงได้เด้อค่ะเด้อ อืม ย้อนแซงเด้อ อันตรงที่มันยาวมันนี้เราก็มาแบ่งให้มันอยู่ข้างๆเข้าไว้เนาะ ถ้าว่าเราบ่นั่นเราก็พันลงเบสนี่ก็ได้ พันบ่โค้ง แล้วแต่มันได้สาวเสียกแบบนี้เนาะ สาวเสียกแล้วก็ได้เยเข้ามา ระวังอันรูปมันนี้ให้ทะลุออกมาซะนี้เด้อจะเด้อ ผู้สำหรับผู้ผู้บ่เคยเฮ็ดเนาะเฮ็ดให้เบิ่ง ผู้บ่เป็นอยากเฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะให้มันอุ้มเอาลูกหนึ่งอุ้มลูกหนึ่งของนี่เนาะ แล้วก็ดึงให้แน่นแล้วก็มา ถ้าว่าผู้โค้งเปลี่ยนก็โค้งมาแบบนี้เนาะ โค้งมานี้บ่ต้องได้สาวเสียกดีจ้ะ นี่ ดึงให้มันออกมาระหว่างกลางอันนี้ไว้ แล้วเราก็เอา ดอกเข้มใส่ แล้วก็ดึงดึงดึงส้นอันล่างนี้ส้นยาวนี้เราไว้ดึงทีล่าง เราดึงนี้ให้มันแน่นเนาะ แล้วก็เอาดึงส้นยาวมาทีนึง ก็โค้งไป ปึ๊บแล้วก็ดึงนี้ออกมานี้ยกออกมานี้เนาะ ยกออกมา เอากาดอกหญ้ามาวางใส่เนาะ แล้วก็ดึงส้นนี้นะดึงส้นนี้หัดส้นยาวนี้เอาดึงทีล่างนะจ๊ะ เฮ็ดจะนี้ไปตลอดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวคันถ้าว่าผู้ผู้โค้งบ่เป็นก็เอาลูกมันนี้วางใส่แบบนี้เด้อค่ะเด้อเอาลูกวางใส่แล้วก็เอาเกียนมา เกียนเอานิ้วมือนี้ไว้แล้วเราก็ต้องได้สาวเสียกเนาะ ได้สาวเสียกแล้วก็เย เนี่ยเนี่ยจังหน่อยก็เยให้ทะลุออกมานี่เนาะ เฮ็ดได้ซ่องแบบจ้ะแต่ว่า อันลายเดียวกัน ซ่องแบบแต่เป็นลายเดียวกัน <laughs> แล้วก็มันอ๋อ แต่ป้าถนัดโค้งซะนี่มันอีได้ไหวเนาะเพราะว่าเราทำค่ายเราต้องเฮ็ดไหวจ้ะ นี่จ้ะ ดึงปึ๊บ ถ้าเราเอาซี่สั้นใจเนาะซี่สั้นใจเราก็เอา จับแย้มไว้แล้วเราก็เอาซี่มาแปะเนาะ เอาซี่ฟ้าดีกว่าเนาะ ซี่ฟ้ามาแปะเนาะ สีฟ้ามาใส่ก็ได้ <laughs> ให้มันสีสั้นสวยงาม เนี่ย มันมันพูดลงซะนิดเด้อจ้ะ เฮ็ดลงแห้งๆบ่ย่านบ่ต้องท้าย่านมันหักจ้ะมันบ่หักหรอกค่ะ นี่เอาสีแดงซะเด สีแดงใส่มั่ง เอาเขี้ยวใส่เดเนาะ อันนี้ก็เว้นได้บ่ต้องใส่ตลอดเนาะ ดึงเรื่อยๆจ้ะบ่ต้องท้ายานมันบ่ต้องท้ายานมัน มันหักเด้อค่ะเด้อมันบ่หักหรอกจ้ะ มันก็แข็งแรงอยู่ในตัวของเขาเนี่ย <laughs> อัน เอฟ ซี ที่อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดว่า ของข้อยเป็นหยังบ่งามคือของป้าแล้วก็คือมันอันมันยาวมันบ่โค้งหั้นต้องเฮ็ดโค้งแหงๆเด้อจ้ะเด้อ โค้งลงแหงๆบ่ต้องท้ายานมันหักจ้ะ งอลงแหงๆแล้วก็ จับอัน มันนั่นไว้ กำมันแน่นๆไว้กำแน่นๆแบบนี้ เฮ็ดไปซะนี้เรื่อยๆจ้ะ จนได้ยี่สิบอันพวกนี้ค่ะ ยี่สิบอันแล้วเราก็เซา บางอัน เอฟ ซี ที่อยู่โคราชว่ามันว่าโพด <laughs> มันว่ามันบ่จมมาฮั่นแต่ว่ามันว่ามันก็คืออันใหญ่ดีเนาะค่ะเนาะ มันนี่คืออันใหญ่ดีที่มันว่า สีสันสวยงามใช่ไหมคะ เอาเขียวใส่อีก อันนี้เอาแดงใส่อีก แดงใส่ ถ้ามันเสียกมันเลี้ยสั้นแล้วเราก็แย่เอาจะนี่ได้จ้ะ อย่าให้มันแย่ลงมาทางลุ่มจะนี่เด้อค่ะเด้อถ้าลงทางลุ่มจะนี่พิษเด้อค่ะ ถ้าลงมาข้างล่างจะนี่นั้นเราดึงจังใดก็บ่แน่นค่ะถ้ามันลงมาข้างล่างจะนี่ดึงยังใดก็บ่แน่นเด้อ ให้มันขึ้นมาเส้นนี้เด้อค่ะเด้อ มันขึ้นทางเถิง นี่ ให้มันดึงให้มันค้ำให้มันออกมาล็อกกลางเส้นที่เราหัดโค้งไปมันอีอยู่ล่าง เปลี่ยนตัวนี้เนาะจ้ะเนาะ ไม้กวาดสีสันสวยงาม <laughs> มันอีดูงามขึ้นเนาะ ถ้าเรามีสีไล่ๆเราก็ใส่ไล่ได้จ้ะ แต่ปลาบ่ค่อยไล่นั้นมันอีเบิ้ลแล้ว เห็ดไม้กวาดเห็ดไปไล่อันแล้วเรายังบ่ได้ยอมสีไล่เนี่ย <laughs> สีบ่มีสั่งซื้อเขาอยู่ สั่งซื้อสีมาจาก อำเภอสัตการอยู่ แล้วเราก็มานับเบิ่งเนาะว่ามันได้จากรูปละหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอ้เหลืออันเดียว อันเดียวก็แล้ว อันเดียวก็ยาวเขี้ยวใส่ เอาเขี้ยวใส่ให้มันดูสวยงาม เสียกเขาก็อีสุดพอดีเนาะค่ะเนาะ เสียกซ่องหว่าคืนก็ได้สุดพอดี มันก็งอไปเองจ้ะ บ่ต้องท้าไปเฮ็ดหยังมันมันก็งอไปเอง มีแต่ว่าแก้มมันนูนๆเด้เราก็เอา มีดทุบลงเนาะ แก้มมันนูนๆน้อยนึงเราก็เอาอันมีดนี่ทุบลง ปึ๊บ นี่ก็เอา บักกันไว้เนาะกันบ่ให้มันรูดลงเนาะค่ะเนาะ เอาแย่เข้าซ่องเทียเด้อค่ะเด้อ แย่ใส่บอลบักนี่ซ่องเทียเนาะ ผู้ใดว่างๆก็เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อจ้าจะได้ความรู้นำป้าเนาะ ป้าแบ่งป้าอยากแบ่งปันความรู้ให้พี่น้อง สุผู้สุคนที่มา สนใจในด้านการทำไม้กวาดเด้อจ้า บางคนก็ว่าป้าซ่อนละเอียดดี โอ้ยเสียงเพลงดังมา ผู้ใหญ่บ้านประกาศยังโหขอโทษขออภัยเด้อค่ะจบไปแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวอีพิษลิขสิทธิ์เนาะจ้ะ